สวัสดีครับ ผมเอเจนต์สินนะครับ วันนี้ผมพามาชมห้องที่โครงการ Plum Central Station Phase 1 นะครับ เฟสนี้จะเป็นเฟสด้านในนะครับ มีรถกอล์ฟคอยรับส่งลูกบ้านด้วย ตั้งอยู่บนถนนส่วนบุคคล จะเอารถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ด้านหน้าก็ได้ ห้องที่เราพามาชมนะครับ จะเป็นห้องที่อยู่โซน private นะครับ เป็นแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 50 ตารางเมตร ที่ใน 1 ชั้นจะมีแค่ 2 ห้องเท่านั้น เข้ามาในห้องเราจะพบกับโซนโต๊ะทานข้าวและโซนของครัวก่อนนะครับ ซึ่งครัวเนี่ยติดระเบียงด้วยนะ สามารถทำอาหารได้และก็ได้รับแสงธรรมชาติเข้ามา โซนด้านหลังก็จะประกอบไปด้วยห้องนอนเล็กที่มีตู้เสื้อผ้าภายในห้องนอนเลย มีแอร์ให้ 1 ตัว มีเตียงขนาด 3.5 ฟุต และก็มีหน้าต่างที่สามารถรับลมและก็รับวิวทางทิศเหนือได้ ไม่ร้อนด้วยครับ ต่อมานะครับห้องนอนเล็กเนี่ยครับก็สามารถมาใช้งานตัวห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังได้ มีโซนอาบน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ ในห้องเครื่องซักผ้าที่เราใส่ไว้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของหรือซื้อชั้นมาวางเพิ่มเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับ ถัดมาจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นและห้องทำงานนะครับ จริงๆ ฟังก์ชันตรงนี้ครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานของผู้ที่อยู่อาศัยเลยนะ มีโซฟาให้มีทีวีให้ แล้วก็มีโต๊ะทำงานให้ พร้อมกับติดระเบียงได้รับแสงธรรมชาติด้วย โซน Master Bedroom นะครับจะเป็นห้องขนาดใหญ่เลยตั้งอยู่ด้านมุมของอาคาร เป็นห้องที่มีห้องน้ำภายในตัว มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ และมีเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมเช็ควิวได้ 2 มุม ก็คือเป็นวิวทางทิศเหนือ และมุมทางทิศตะวันตกครับ ถ้าใครสนใจห้องกว้างๆในทำเลติดเซ็นทรัลเวสเกตแบบนี้ ทักมาสอบถามได้นะครับ ห้องว่างครับผม